เสียง ตาเอสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับผม มอมแมมร้อยไหม เล่นบอลเร็ว ทักทายยามเช้าครับผมโอ้ยเหยียบมันแก้วแม่หมดแล้วนั่นน้อย มาเล่นบอลเร็ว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 เอามาเร็วแทนละลูก บอลสีชมพู สวัสดีวันพุธครับอาบแดดยามเช้าค่ะจะได้แข็งแรง อะละน้อย2 เดือนกับ7 วันนะคะแม่ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยดากดาก <laughs> ลูกชายเชือกที่2ของคุณแม่วงเดือนนะคะ วงเดือนอายุ27นะคะเป็นคุณแม่ลูก2อายุ27 ปีเดือนหน้าก็28แล้วค่ะ วงเดือนเกิดพฤษภานะคะ อายุ28ได้นี่คุณแม่ลูก2มีแต่ลูกชายค่ะ งานอดิเรกกินค่ะกินอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่ โอ้ยทำไมน่ารักแท้ ทำไมมัดผมสวยแท้ เหนือน้อยเล่น เวลาคึกทีไรนี่อานอนน้อยออกทุกทีเด้อแม่แม่เห็นนะ เมื่อวานเขาฟินมากเลยเด้ช่วงค่ำ ฟิน ช่วงตอนเช้านี่ยังกลัวอยู่ที่คุณลุงก็ให้เล่นเนาะ พอค่ำมาแค่นั้นแหละเอาเลือกเอาจะเล่นอันไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> อันนั้นมันลอดช่องไปได้นะคะอันนี้ก็ลอดได้เด้อ แต่เล่นได้นานอยู่โอ้ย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 ใจเย็นๆลูกโอ้ยใจเย็นๆครับผม คึกบ่ลูกฮะ มันจะหมดแรงก่อนนะ อัปเดตยามเช้าครับผม อะละน้อยนะคะชื่อจริงชื่อว่าธนกรนะคะแม่ ชื่อเล่นก็น้องบุญมีนั่นแหละค่ะ เด็กชายบุญมี ดูดิ <laughs> มวนวะ เขาโดนน้ำด้วยไงอาบน้ำแล้วเด้อนี่สภาพนี้ อาบน้ำปะแป้งค่ะออกกำลังกายตัวปะนี่ ดูนอนน้อยออกปิกาจู ปิกาจูน้อยออกวงเดือนตื่นเต้นกับลูกเธอไหม อ้าวหลับแล้วเด้อปะนี่ <laughs> นุ่มนิ่มเหรอลูก ฟินไหมลูก โอ้ฟินฟินฟิน ถูกใจมากโอ้ยเนาะ คักบอบัดนี้ เอ้ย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  นั่นไปหาเรื่องคนแล้วได้บัดนี้ <laughs> เออ โอ้ยมาเล่นตรงกลางนี่วะหนู ฮะ
ซื้อของกินก่อนเด้อปู่ให้100
บอกเห็นปู่อยู่ไหน
เห็นปู่ตอน อยู่ตรงสวนอ้อยนั่นไง
ค่ะให้พี่โซพาไป
ป้าพี่โซ
ร้านย่าแต๋วก็ได้ไป
ไปหาซื้อของ
เอาน้ำเปล่ามากินหน่อยเด้อลูก เยอะมัดผมสวยเด้ไหมอ่ะน้อยมาทางนี้เร็ว น้อย เยอะเยอะเยอะ เบนหมดแล้ว <laughs> บอลเบนแล้วนั่น แตกแล้วบ่
มันเหมือนรั่วรั่วรั่วมันเริ่มแฟบแล้วนะเห็นปะ เหยียบง่ายแล้วน่ะ
<laughs> ตายแล้ว แอนเตอร์ซินไม่เตะไม่เจก
ไม่ทันใจละไม่ทันใจละ
โอ้ยคือแฟบแท้
แฟบแล้วเดี๋ยวต้องสูบใหม่แต่ถ้ามันขาดก็แล้วไป
เออเดี๋ยวให้พี่ป๊อปปี้สูบให้พี่ป๊อปปี้ไปร้านค้าก่อน หนูเล่นเลงเนาะไหม โอ้วงเดือนคายจังเลยเนาะ กินยังไงจะอ้วนล่ะคุณพ่อคุณแม่คะ เมื่อเช้านี่คายไว้เต็มเลยนะคะ มาเก็บเศษ อันนี้อ้อยได้นี่อ้อยต้นน้อยๆก็ยังคายอยู่ ไม่น่ารักเลย น้อยไปเอาบอนวะลูก โอ้กินนมก่อน เติมพลังก่อนครับ เติมพลังก่อน ฮะเติมพลังเสร็จแล้วบ่ ในบอลหนู นู่นมันอยู่นู่น ไปเอาบอลเร็ว เร็วเร็วเร็ว ตูดก็ใหญ่ ขาก็ใหญ่ เอากินยังไม่อิ่ม แม่เขาก็ฟินเด้จะหลับแล้วหนูนะ ทั้งกล้วยทั้งแตงโมทั้งมันแก้วนะคะหญ้าอ่อนอ้อย ครบเซต แต่เช้าเลยนะคะแม่วงเดือนได้กินแต่เช้าทุกวันค่ะ อาบแดดยามเช้าฆ่าเชื้อค่ะแม่ เห็นไหมอะล่ะน้อยเขาแข็งแรงนะ เขาทนแดดทนอะไร เขาเกิดมาเขาแบบถึกเลยไง <laughs> บอลดูบอลไปดูสภาพบอลก่อน ดูสภาพบอล โอ้ยเนาะ น่าจะไม่แตกน่าจะแฟบเฉยๆเลยนี่ เดี๋ยวพี่ป๊อปปี้มาเติมลมให้ <laughs> เล่นแรงเกินเพิ่งได้2 วันเอง เบิ้งพุ่นนะ <laughs> เป็นหมอนหนุนเลยวันนี้ นอนเลยเตืองเตืองอ่ะหลับตาลูกหลับตา หลับเลยเด้อ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเล่นใหม่เด้อ เตือง เก่งแท้นี่ ว่านอนสอนง่ายเด้นี่แม่2 เดือนเองนะคะนี่ ตุตุตะขึ้นทุกวันน้ำนมแม่เขาดีเนาะ แม่เขาได้กินแบบอาหารหลากหลายนะคะ น้ำนมก็เลยหวานเนาะแม่เขาแบบแฮปปี้ด้วยไงเรื่องการกินการอยู่เงี้ยค่ะอาหาร ไม่เคยขาดปากเลย เดือนเนี่ยแต่ถ้าเขาไม่คายเขาก็จะแบบหุ่นจะไอ้นี่กว่านี้อยู่ค่ะนี่เขาคายไงคายหนักด้วย คายไปเนาะ แค่ไม่เจ็บไม่ป่วยก็ ถือว่าดีแล้วล่ะค่ะ <laughs> โอ้ยบอล อ่ะเตืองเตืองกันง่าเตืองเร็ว เตือง น้อยเตืองลูกโอ้ยเนาะ วินาทีสุดท้ายเลยบุญนะ หลักฐานเด้อแม่แม่นี่ เป็นพยานด้วยนะ ว่าบอลมันแฟบเพราะใคร ไม่ใช่เพราะแม่วงเดือนเด้อนี่เพราะนี่ตัวการนี่ เดี๋ยวจะเอาไปเติมลมใหม่อยู่ค่ะ เนาะ ไว้เล่นตอนค่ำนะลูกเนาะ เล่นวันละ นิดวันละน้อยนะคะ นั่นเห็นไหมเอามานี่เร็ว เอามาเร็ว <laughs> มาเร็ว ต้องซื้อตุ๊กตาล้มลุกมาไว้ให้อาน้อยเล่น ช่วงยังเด็กไงเล่นได้อยู่นะคะโตกว่านี้ก็ ไม่ให้เล่นแล้วเด้อถ้าโตกว่านี้ไม่ได้นะคะ เป็นเด็กชายด้วยเด้แม่ๆค่ะ ช่วงนี้เล่นได้ยังเด็กอยู่ ดูตาเขาอะเขาก็เคิมเขาก็เพลียเหมือนกันนะนั่น คึกหนักไง ยามเช้าก็แวะมาทักทายคุณพ่อคุณแม่นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หละน้อยกับแม่วงเดือนด้วยนะครับผมเนาะละเนาะ เป็นกำลังใจให้ละน้อยกับแม่วงเดือนด้วยนะครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เด็กบ้านหนองบัวเด้อนี่แม่แม่ หมู่บ้านช้างบ้านหนองบัวนะคะ คุณแม่วงเดือน เดี๋ยวน้องควานจะลงคลิปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแม่แม่สวัสดีค่ะ เก็บซากบอลไป